โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมขณะอยู่กับรายการโคเซอร์สตอมนะครับผม แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่ผมจะมาให้อ่าความรู้ทุกท่านนะครับ ก็คือความรู้หัวข้อในวันนี้ก็คืออ่า เล่น rank ยังไงให้ชนะเรามีคำตอบนะครับผม โอเคครับผมอ่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่ามันผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนเล่น rank เนี่ยส่วนใหญ่มันต้องมีความคิดที่ เก่งอยู่แล้วละครับ โดยเฉพาะพวกอ่า อ่ะทุกคนน่ะต่อให้ unrank หรืออะไรก็ตามนะครับ ผมจะไม่พูดเปรียบเทียบแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมถือว่าทุกคนคือคนนะครับ แล้วเป็นผู้เล่นแบบเดียวกันนะครับผมทุกคนย่อมอ่าขวนขวายตัวเองเพื่อขึ้น rank สูงๆนะเพื่อความสวยงาม ของตัวเองครับ หรือว่าเพื่อความเท่ หรือเพื่อความการโชว์อะไรสักอย่างของคุณอ่ะ นะครับ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ย ผมขออธิบายการ การเล่นเล็กๆ ที่เขาเรียกว่าชนะใน League of Legends หรือเกมแนว MOBA ทุกเกมนะครับ ซึ่ง อ่า ที่ผมพูดในวันนี้สามารถใช้ได้ทุกเกมนะครับผม การเล่น rank เนี่ย ปัจจุบันเกม เอ้ย คนเล่นเยอะใช่ไหมครับ อ่า เล่นเกมเยอะ ทุกคนก็ต้องการเล่น rank เพื่อ อ่า ถีบให้ตัวเองเก่งเท่นะครับ ตาม rank ที่ตัวเองได้ แต่ใน การชนะของ MOBA เนี่ย ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับผม บางคนนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะลืมแล้วว่าคำว่าแพ้คำว่าชนะของเกมนี้คืออะไรนะครับผม สำหรับผม อ่า การชนะของเกม League of Legends คือป้อม Nexus แตกใช่ไหมครับ Nexus ของคุณแตก นั่นคือหมายความว่าคุณแพ้ ไม่ใช่คุณแพ้ kill แบบทีมเรา kill ได้ห้าทีมมัน kill ได้ยี่สิบเราแพ้ไม่ใช่ครับ เกม MOBA ทำมาเพื่อ เพื่อให้เราแก้เกมครับผม แก้เกมในที่นี้คือยังไง คือแบบอ่าสมมุติเราเสียเปรียบแพ้ทางเนี้ย วิธีเล่นของเราคือ safe safe ครับผม เล่น safe เล่น def ป้อมใช้ภาษานี้เลยแล้วกัน เล่น def ป้อมเงี้ย save ตัวเองฟาร์มของพอมีจังหวะปุ๊บก็เข้า พอเข้าได้ ปรากฏว่าคุณมาของเท่าเขาแล้ว ที่เหลือครับก็สู้ได้หมดนะครับ ก็สามารถสวนเกมได้ นี่คือคำว่าแพ้ชนะของเกม MOBA นะครับผม โอเค ต่อไปเราจะเข้าเรื่องของเล่น rank ยังไงให้ชนะนะผม ในจะเล่น rank ยังไงให้ชนะเนี่ย ขั้นแรกเลยครับ คุณต้องอ่า คุณต้องมีคุณสมบัติผู้เล่นที่ดีตาม ตามนี้นะครับ คือ อ่า หนึ่งเลย คุณต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะครับ ใจเย็นรอบคอบนะครับผม นะ ใจเย็นรอบคอบนะครับ ถ้าว่าทำไมใจเย็นถึงแล้วรอบคอบทำไมถึงชนะแรงได้ เพราะว่าคุณจะมีสติอยู่ตลอดเวลาในการแบบ บังคับทีมอย่างเงี้ยแบบ ในการเล่นคุณจะไม่หัวร้อนไม่หิวอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคครับผม ต่อไปเลยข้อที่สองนะครับ คืออย่าหิวนะครับผม ถ้าคุณหิวเนี่ย ไอ้ฝั่งมันอะที่มันลากคุณที่คุณหิวเนี่ย เดินตามมันไปใช่ป่ะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดินไปไปหาเพื่อนเขาก็ได้ แล้วเพื่อนเขาก็มาสวนนะครับ เราก็แพ้ นะครับ นี่คือคุณสมบัติข้อที่สอง ข้อที่สามคือ อย่าด่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าไอ้เกมเนี้ยถ้าเกิดด่าคนอื่นเนี่ยจะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี บางคนก็อาจจะรู้สึกหัวร้อนไปเลยนะครับผมทำให้เกมการเล่นบางครั้งเสียได้ทันทีแบบที่ผมเพิ่ง อ่าเพิ่ง เล่นมานะครับผม เกมกำลังดีๆเลยแม่งด่ากันนะครับ เสียเลยครับ เกมทั้งทีมแพ้ นะครับผม โอเคต่อไปข้อที่สี่ครับผม ข้อที่สี่นี่รู้สึกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอนึกก่อนขอนึกก่อนคือผมไม่ได้จดไงผมด้นสดเอา อ่า ข้อที่สี่คือคุณต้องมีจิต จิตใจที่เขาเรียกว่าอะไร จิตใจที่ จิตใจที่มั่นคงแน่วแน่ครับผม แล้วก็สามารถชักจูงคนชักจูงคนอื่นให้ อ่า ไปในตามคำพูดที่เราพูดได้คือแบบสมมติเห็นเขาทะเลาะกันเนี่ยเราอย่าไปหัวร้อนใส่นะครับ เราต้องพยายามพูดให้กำลังใจหน่อย
นะ คุณยังไม่ได้เล่น World of Warships เลยเหรอ
พูดให้เขาเลิก
มัวรออะไรอยู่ล่ะ
เลิกเคอ้าว
เล่น World of Warships จะนำคุณในการท่องไปในพื้นน้ำ ยิงใส่น้ำ ยิงใส่ศัตรู ตอร์ปิโดยามาโต้
World of Warship เฉย
ของไททานิก
นะครับ
ลบศัตรู
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
สนุกในการเล่นเกมเอาตัวรอด
อ่าอ่าอ่า โฆษณาไปด้วยเลยอะ
มองหาสิ่งต่างๆตอร์ปิโดยามาโต้อีกครั้ง
<laughs>
ผจญภัยสู่ห้วงลึกใน
อ่ารอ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 โฆษณานะผม เพลงมาก่อน
ตามรอยสินค้าของคุณ อ่า ไปยังชายหาด
มันนานจังวะ
สำรวจโลก และท้ายสุดจมยามาโต้
จบยัง
ทำทุกสิ่งที่คุณสามารถจินตนาการได้ไปกับ
จบยังวะ
World of Warships World of Warship เปิดให้เล่นฟรีแล้ววันนี้โหลดเลย
อ่า อืม โหลดเลยนะครับ สนุกดี ทุย โอเค มาต่อเลยนะครับ คุณต้องมีแบบจิตใจที่แน่วแน่ในการ ชักจูงคนอื่นได้นะครับผม ก็คือให้ไปในทาง ทางที่ดีอ่ะ ชวนให้คนอื่นไปในทางที่ดีนะครับ แบบคนอื่นหัวเราะพยายามพูดให้แบบสติเขากลับมา ให้เขาใจเย็นตามนะครับผม คือ แล้วก็ ต่อไปเลยข้อห้าแล้วกัน ข้อห้านะครับ คือคุณ ห้ามด่าคนอื่นเด็ดขาดนะครับ ให้เป็นการพูดกำลังใจแทนนะครับ ก็น่าจะเหมือนข้อสี่แต่นี่เหมือนแบบจากตัวคุณเอง ไม่ใช่พูด ไม่ใช่แบบเหมือนพูดช่วยคนอื่นนะครับ แต่ข้อนี้เป็นการแบบ ตัวคุณเอง ถ้าสมมุติคุณเล่น เอ ดี นะครับผม เอ ดี ซี แล้วซับคุณเล่นเฮียอะไรอย่างเงี้ย ก็ขออภัยที่ใช้คำหยาบแล้วกัน แต่มันต้องพูดนะครับ ก็เล่นเฮียอะไรอย่างเงี้ย เดินแท้งแบบเป็นตัวเวทแต่เดินแท้งเงี้ย แล้วก็ตายแจก อย่างงี้ คุณอย่าไปด่าเขาว่าเขาโง่หรือแจกนะครับ ให้เขา พยายามพูด พยายามพูดวิธีการเล่นใหม่ๆให้เขานะครับ แบบ เฮ้ย อย่าเดิน เอ้ย ต่อไปอย่าเดินล้ำหน้านะ พยายามเดินคู่ๆกับเราไว้อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วเกมจะดีขึ้นเองนะครับ โอเค เล่น rank ยังไงชนะอ่ะต่อไปนี่คือคุณสมบัติของคุณที่เล่นเสร็จแล้วนะครับผม คุณสมบัติถ้าคุณมีห้าข้อนี้คุณก็สามารถเล่น rank อย่างสบายใจได้ต่อไป เข้า อ่า ในหมวดของเล่น rank ยังไงให้ชนะแล้วนะครับผม ต่อไปอันนี้ขึ้นอยู่กับทีมนะครับทีมเกมนี้ขึ้นอยู่กับทีมนะครับ ผมขอบอกตรงๆเลยว่าใน rank เนี่ย ฝีมือ อะไรอย่างเงี้ย ผมกล้าพูดเลยว่า มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแบบ มึงกากไงมึงเก่งจัดไงมึงถึงปากดีอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับผมบอกเลย เก่งเก่งขนาดไหนก็ต้องมีดับครับแบบเฟกเกอร์อย่างเงี้ยแข่งระดับโลก พระเจ้าก็จริงแต่โดนลุมก็ตายปะครับฝีมือยังไงก็ตายอยู่ดีครับ ผมกล้าพูดเลย คุณผมผมรู้ครับว่าคนที่เล่น rank อ่ะ มันต้องไม่ไก่กาก่อนแน่ๆครับผมเพราะว่า กว่าจะเล่น rank ได้เนี่ยต้องเวลสามสิบซึ่งต้องผ่าน สนาม normal มากี่สนามละเขาก็น่าจะรู้มั่งแล้วแหละ ไม่ใช่แบบเขาอาจจะมาเล่นเฉยๆแล้วผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะครับว่า rank คือเกมครับผม rank ในนี้คือเกมครับไม่ใช่ rank ที่วัดค่า ไม่ใช่ rank ที่วัดค่าชีวิตคุณนะครับ ถ้าคุณลง rank bronze เงี้ย เจอ rank challenger โหเหี้ยเราอ่อนว่ะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผม บอกเลยว่าไม่ใช่นะครับฝีมือดีกับฝีมือไม่ดีมันก็ไม่แย่หรอกครับเพราะเกมนี้ไม่ได้เน้นไม่ได้เล่นคนเดียวครับผมเขาเล่นกันเป็นทีมครับ ทีมเวิร์คคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเล่น rank นะครับผม ถ้าเกิดทีมเราเล่นกันแบบ เข้าขาเข้าใจรู้ใจ เล่นช่วยกันไม่เล่นแห่แก่ตัว อย่างนี้ บอกเลยครับว่าเล่น rank ยังไงก็ชนะครับผม แล้วก็ การเลือกหยิบตัวถึงต่อให้เลือกผิดมาผมกล้าพูดเลยครับว่ามันไม่สำคัญเลยครับต่อให้เลือกผิดเลือกถูกเพราะว่าแต่ละตัวมันก็มีความสามารถของตัวมันอยู่ต่อให้ชนะทางแก้ทางขนาดไหนถ้าคุณเล่นกันด้วยความสามัคคี ชัยชนะก็ไม่เกินไม่เกินไม่เกินเอื้อมครับผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าผมอยู่ rank อะไรปัจจุบันผมเลยผมบอกเลยนะครับว่าผม ยังไม่ได้เล่นเลย rank ผมเล่นไปแค่ สามสี่ ตาเองนะครับผมยังไม่ครบสิบเกมเลยนะครับ แล้วก็ rank ที่ผมสูงสุดคือ rank อะไรคือ rank silver ครับผม อ่า rank silver ผมกล้าพูดเลยว่า rank silver ที่ผมได้มาเนี่ยมาจากสิบเกมแรกนะครับผมแล้วผมก็เลิกเล่นเลยเพราะว่าที่ผมอยาก อ่าที่ผมเล่น rank ในสมัยนั้นเนี่ยสมัย season ห้านะ ที่ผมเล่น rank อ่ะผมเล่นทำไมผมผมพูดตรงๆเลยแล้วกันว่าผมเล่นเพื่อเอากรอบครับเอากรอบ silver เพื่อมาเล่นกับสวยๆโชว์เพื่อนอะไรประมาณนี้นะผมผมบอกเลยว่า rank อะไรไม่สำคัญนะผมถ้าทีมขาดความว่าสามัคคี ก็แพ้ได้เช่นกันครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ให้ความรู้มามากพอแล้วนะครับผมถ้าเกิด ความรู้ช่วงไหนขาดหายนี่ก็สามารถบอกผมได้นะครับโอเคผมจะได้ทำคลิปอ่าตอนที่สองให้แล้วกันนะครับเล่น Rank ยังไงให้ชนะนะครับ เราจะทำตอนที่สองให้ถ้าเกิดมีอะไรขาดหายไปให้ผมอยากพูดอ่ะเดี๋ยวผมพูดให้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ โอเค ขึ้นแรงสูงๆให้ได้นะครับเพื่อโชว์ความสามารถของตัวเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ